Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News อภิสิทธิ์ฟันธงเลือกตั้งหน้าเพื่อไทยมาแน่ แต่ต้องเผชิญปัญหาสว นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรี ปาฐกถาพิเศษเรื่อง ทิศทางการเมืองและอนาคตการเมืองไทย เนื่องในโอกาสครบรอบ 25 ปี สภาการสื่อมวลชนแห่งชาติ ว่าตนขอแสดงมุมมองส่วนตัวไม่เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์ ทั้งนี้เมื่อปลายปี 2564 ช่วงที่ตนออกมาจากการเมือง ให้สัมภาษณ์นักศึกษาที่ทำวิจัย ในคำถามว่าวัฏจักรการเมืองไทย ระหว่างเผด็จการกับประชาธิปไตย ในที่สุดใครชนะ เพราะช่วงนั้นมีปรากฏการณ์ว่าความถดถอยประชาธิปไตยเกิดขึ้นทั่วโลก โดยตนตอบไปว่าประชาธิปไตย หลายคนเคยคิดว่าเมื่อเริ่มเกิดขึ้นจะดำรงอยู่ในตัวของมันเองได้แต่เราเรียนรู้ว่าการสูญเสียประชาธิปไตยเกิดขึ้นได้ เพราะประชาชนไม่สามารถปกป้องประชาธิปไตยจากภัยคุกคามต่างๆ ทั้งประชานิยม เผด็จการทหาร ชาตินิยม ดังนั้นประชาธิปไตยไม่ได้สิทธิที่ดำรงต่อไปได้ แต่สิ่งที่ชัดเจนคือเผด็จการอยู่ไม่ได้ จะเจอจุดจบ เพราะไม่อิงกับหลักการ หรืออิงกับประชาชน เพราะเผด็จการนั้นอิงกับบุคคล กับอำนาจ อย่างไรก็ต้องมีวันเสื่อม ช่วง 2 ปีต่อจากนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญทางการเมือง ผมเชื่อว่ารัฐบาลและนายกรัฐมนตรี ปัจจุบันจะพยายามอยู่ครบเทอม เพราะไม่มีเหตุผลที่รัฐบาลหรือนายกต้องการให้เลือกตั้งเร็ว เนื่องจากระยะเวลาที่เหลือไม่ถึง 1 ปี มีความสำคัญคือรัฐบาลจะเผชิญกับความลำบากจากปัจจัยทางเศรษฐกิจ สังคมที่ไม่เอื้อให้รัฐบาลได้รับความนิยม ขณะเดียวกันฝ่ายค้านไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเช่นกัน เพราะฝ่ายค้านเชื่อว่ารัฐบาลจะเจอปัญหาที่ทำให้การเลือกตั้งครั้งหน้า ความได้เปรียบจะอยู่ที่พรรคฝ่ายค้านชัดเจน โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทย นายอภิสิทธิ์กล่าวด้วยว่า กรณีจะอยู่ครบเทอมหรือไม่ เทียบไม่ได้กับปัญหาสำคัญคือ มาตรา 272 ให้อำนาจสวที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งร่วมเลือกนายกรัฐมนตรี หากไม่แก้ไขก่อนเลือกตั้ง อาจทำให้เกิดปัญหาการเผชิญหน้าระหว่างเสียงข้างมากที่มาจากการเลือกตั้งกับสว 250 คน แม้ในหลักการสวจะต้านทานไม่ได้แต่ไม่ราบรื่น และอาจเป็นระเบิดเวลาที่ทำให้เกิดความขัดแย้งเหมือนปี 2535 ได้ การปลดล็อกความขัดแย้งจากมาตรา 272 เมื่อเลือกตั้งเสร็จแล้ว มีรัฐบาลจากความต้องการประชาชน กระบวนการรัฐบาลเป็นธรรมเสมอภาคจริง รัฐบาลที่เข้ามาไม่มีวาระเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ กลุ่มพวกพ้อง จากนั้นนำไปสู่การช่วยทำกติกาใหม่ เก็บบทเรียนจาก 90 ปี แสวงหาความสมดุล เพื่อประคองประชาธิปไตยให้เดินหน้าได้อย่างไร ผมเชื่อว่ามีความหวังว่าความต้องการประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ ต้องการนำไปสู่การเสริมความเข้มแข็ง ประชาธิปไตย ซึ่งจะช้าจะเร็ว หรือราบรื่นอยู่ที่สถานการณ์ในแต่ละช่วง นายอภิสิทธิ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ